หลังจากเมื่อวานหรือวันที่ สิบสอง กรกฎาคม yg ได้ออกมาบอกผู้สื่อข่าวว่าลิซ่านั้นกำลังดำเนินการถ่ายทำ MV เพลงใหม่ เพื่อใช้สำหรับการโปรโมทโซโล่เดี่ยวครั้งแรกในชีวิตของเธอ ล่าสุดครับวันนี้ครับ สิบสาม กรกฎาคม สื่อเกาหลีใต้ได้รับการยืนยันแล้วว่าลิซ่านั้นจะเดบิวต์อัลบั้มใหม่หรือว่าโซโล่เดี่ยวในเดือนสิงหาคมปีนี้ ย้ำว่าสิงหาคมปีนี้อย่างแน่นอน สื่อเกาหลีอย่างโอเซนซึ่งเป็นสื่อท้องถิ่นของเกาหลีใต้ได้รับการยืนยันแล้วว่าลิซ่านั้นมาแน่นอน สิงหาคมนี้ โดยในเนื้อหาข่าวที่เขาเขียนนะครับเขาบอกว่าวงการเพลงป๊อดเขาบอกว่าวงการเพลง ตรงนี้คำนี้คือวงการเพลงไม่ได้บอกว่าเป็นเคป๊อปนะครับเขาบอกว่าวงการเพลงเลยนะฮะคุณผู้ชมอุ้ยขนลุกสื่อเกาหลีอวยหอมกลิ่นความปัง <laughs> วงการเพลงจะร้อนระอุขึ้นใน Summer นี้ เมื่อลิซ่านั้นกำลังจะมีโซโล่เดี่ยวตามเจนนี่และโรเซ่ไปซึ่งลิซ่านั้นถือว่าเป็นนักร้องที่รอคอยมากที่สุดในวงการเพลงสำหรับเดือนสิงหาคมที่กำลังจะมาถึงนี้ อันนี้สื่อพูดผมไม่ได้พูดถึงเขาบอกว่าลิซ่าจะเป็นนักร้องที่คนรอคอยมากที่สุดในเดือนสิงหาคมหรือว่า Summer นี้นะฮะก็ไปคิดเอาละกันว่าดังไม่ดังเลิกแซะสักทีเธอ <laughs> ในขณะที่เจนนี่และโรเซ่สร้างความประทับใจให้กับโลกใบนี้ด้วยทักษะอันยอดเยี่ยมไปก่อนหน้านั้นแล้วในด้านคุณภาพของงานดนตรี ฉะนั้นลิซ่าก็จะถูกคาดหวังจากแฟนๆทั่วโลกถึงการออกอัลบั้มโซโล่เดี่ยวคุณภาพสูงของเธอเช่นกันเหนือสิ่งอื่นใดนับตั้งแต่แบล็คพิงค์เดบิวต์ด้วยเพลง Whistle และ Boombayah เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันสิบหก พูดนะเขาบอกว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากการปล่อยเพลงฮิตทุก Summer อ้าวแบล็คพิงค์มาทุก Summer เหรอครับ <laughs> ฉะนั้นจากความสนใจจากทั่วทุกมุมโลกจึงมุ่งเน้นไปที่การโซโล่เดี่ยวของลิซ่าในช่วง Summer นี้ด้วยลิซ่าเดบิวต์ในวงเกาหลีใต้ในฐานะสมาชิกต่างชาติคนแรกของ YG Entertainment นับตั้งแต่เดบิวต์มาลิซ่าได้รับความสนใจในด้านทักษะการเต้นที่ไม่มีใครเทียบได้เลย อันนี้สื่ออวยผมไม่ได้พิมพ์เองนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> ทั้งนี้เป็นการฝึกฝนมาอย่างหนักตั้งแต่ในช่วงวัยเด็กถึงช่วงที่เป็น trainee ใน YG Entertainment กันเลยทีเดียว และครั้งนี้คาดว่าลิซ่านั้นจะสามารถพิสูจน์ศักยภาพของเธอผ่านการเดบิวต์โซโล่เดี่ยวของเธอได้ เนื่องจากว่าลิซ่ามีความโดดเด่นและดึงเวทีได้อย่างอยู่หมัดเมื่อเธอนั้นแสดงอยู่บนเวที และนอกจากนี้แล้วในเดือนสิงหาคมจะไม่เป็นเพียงแค่พบการเปิดตัวโซโล่ของลิซ่าเท่านั้น แต่ยังมีโปรเจกต์ สี่บวกหนึ่ง ของ Blackpink เพื่อฉลองครบรอบ ห้า ปีของการเดบิวต์ของพวกเธอ และจากจิตวิญญาณของลิซ่าสู่โปรเจกต์ Blackpink นี่คือการกลับมาที่จะทำให้วงการเพลงร้อนแรงขึ้นไปอีกในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ และนี่คือสื่อเกาหลีอวยลิซ่าครับเอาจริงๆสื่อเกาหลีเนี่ยถ้าได้ทำข่าวของลิซ่าเขาก็จะอวยแรงมากอวยแบบไม่กลัวแหกจริงๆลิซ่าโดนอวยมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ต้นต้นปีแล้วล่ะครับอวยหนักๆเลยนะตั้งแต่เธอไปงานอีเวนต์บูการีของเกาหลีตั้งแต่ครั้งนั้นมานะลิซ่าโดนอวยหนักมากพูดง่ายๆก็คือสื่อค่อนข้างรักเธอและเธอก็เป็นคนน่ารักครับเวลาที่เธอนั้นทำงานร่วมกับใครทีมงานต่างๆก็จะบอกว่าอยากร่วมงานกับลิซ่าอีกอันนี้คือคนเบื้องหลังเขาพูดกันและมันมีจุดสังเกตหนึ่งครับที่บอกว่าสิงหาคมนี้จะมาถ้าลงไปดูบนอินสตาแกรมของคุณเอสคิโม fanboy แบล็คพิงค์ number one เขาได้ออกมา spoil ตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าลิซ่านั้นจะมาโซโล่แน่ๆในเดือนสิงหาคมนี้ผ่านการบอกใบ้แต่เหมือนไม่ใบ้ในโพสต์โพสต์หนึ่งเขาบอกว่าแสงที่พาดผ่านแล้วก็มีรูปแบล็คพิงค์แต่ในแคปชั่นก็บอกว่าแบล็คพิงค์แมวน้อยเดือนสิงหาอันนี้คือวิธีใบ้ของเขา <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าผมบอกแค่เดือนที่น่าสนใจของคุณแมว คุณแมวก็คือลิซ่านะครับ แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้บอกว่าวันไหน เขาไม่ได้ปักวันให้นั่นเอง และจากที่ดูในรูปนะครับ เหมือนจะบอกเป็นในๆว่า Blackpink Project สี่บวกหนึ่ง จะมาแบบนี้ด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกที และหลังจากที่ข่าวนี้ถูกปล่อยออกมาจากเกาหลีนะครับ หุ้นก็ได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และดูจากแนวโน้มแล้ว หุ้นจะขยับขึ้นไปอีกเรื่อยๆ และจะพุ่งขึ้นไปเมื่อ yg นั้นปักวันโซโล่ของลิซ่า อย่างเมื่อวานนะครับที่ yg บอกว่าลิซ่านั้นมีแผนถ่าย MV ในสัปดาห์นี้ หุ้นก็ขยับขึ้นมาเป็น ห้าหมื่น วอน และพอวันนี้ yg บอกว่าเดือนสิงหาคมนี้โซโล่ลิซ่ามาแน่ๆ หุ้นก็ดีดตัวขึ้นมาแตะที่ new high ของเดือนนี้ที่ ห้าหมื่นสี่พัน วอน ซึ่งปีนี้นะครับ new high ของปีนี้คือ ห้าหมื่นห้าพันสามร้อย วอน ในกระดานหุ้นของ yg ฉะนั้นเรามาดูกันสิว่า Power of Lisa จะสามารถทำ new high ในตลาดหุ้นของ yg ได้หรือไม่ปอลอ new high ก็คือช่วงเวลาที่มีการซื้อขายสูงที่สุดในช่วงนั้นๆครับ ส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปกระแสที่ผมนำมาฝากจากฝั่งจีนและฝั่งเกาหลี ซึ่งตอนนี้กำลังทำอยู่ จริงๆทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ แต่ยังไม่ได้ปล่อยเพราะยังไม่เสร็จ ยังไงก็รอติดตามชมกันนะครับ และนี่คือข่าวสั้นทันลิซ่าครับ